กลางร่มให้พระอาจารย์สิ กลางร่มให้พระอาจารย์สิ
ถ่ายให้ดูนะคะ คุณแพรรี่จะไปรำหน้านาคแล้วนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ จะถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ
ไม่มีใครเต้น
ใครจะแคปรูปไว้ก็ได้นะคะภาพประทับใจ FC ท่านใดจะแคปรูปเอาไว้ก็ได้นะคะ
พี่ปองมา
พี่สมปองเดี๋ยวถ่ายพี่สมปองก็มานะไม่ใช่ไม่ต้องเรียกท่านสมปองอาจารย์สมปองนะคะ <laughs> ท่านสมปองกับ คุณป้าอารีมาจากจันทบุรีป้าทักทาย FC หน่อยค่ะ ป้าอารีมาจากจันทบุรีค่ะ
ถ่ายคลิปมาตั้ง
อาจารย์สมปองเต้น <laughs> ให้ดูบรรยากาศนะ แต่เสียงเพลงจะไม่ดังเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ข้างหลังสุด อันนี้แหละไม่หนวกหูเนาะดังมากก็ไม่ดีหนวกหู <laughs> โอ้โอ้ออกสเต็ปใหญ่เลยค่ะโอ้วัยรุ่นเลยอ่ะ <laughs> ยังถ่ายวิดีโอไว้ป่ะคะ
เอาไม่มาเหรอ
ถ่ายวิดีโอไว้ ถ่ายเอาไว้พี่ด้วย ถ่ายรูป เอ็งถ่ายกับท่านสมปองยัง ให้ใครถ่ายให้ ให้แม่เรียมถ่ายให้ก็ได้
รูปอันนึงเสร็จมาถ่ายรูปพี่ปองมาถ่ายรูป
มากระเป๋าเลย
ถ่ายรูป
เอารางวัลก่อนรางวัล
ทั้งหาบทั้งกระเป๋า
ให้ดูชัดๆเลยนะคะ
ไม่เตะ
มาให้รางวัลเลย
แม่รุ่นนี้ก็ขี่ช้างเหรอ
เนี่ย นาง หาบนางทองเนี่ยดูสิ นู่นอาจารย์หมดเกลี้ยงตับเลย
มายืมแป๊บนึงค่ะ
ค่ะ
เหรียญหมดแล้วไม่ได้เอาเหรียญมาเติม
เดี๋ยวถ่ายรูปให้
ไม่ได้เอาเหรียญมาเติม เหรียญโปรยทานอยู่ในรถเต็มเลยค่ะ โปรยตามทาง กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะเพราะว่า ร้อนเดี๋ยวมาดูมาอยู่ตรงร่มก่อนร้อนมากๆเลย ถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ น่ารักมากๆคุณแพรรี่น่ารักมากๆเลยค่ะเหมือนตุ๊กตาเลย
ไปนะคะเดี๋ยวไม่ถึงวัด
ท่านปกครองก็
เดี๋ยวไม่ถึงวัดไปเถอะ
วัยรุ่น
เดี๋ยวจะได้บวชเที่ยงคืนนะคะ
<laughs>
ที่วัดเขามีมาขายอยู่แล้ว มันไม่มีไงที่วัดก็มี ดูได้
เดี๋ยวเราก็จะเดิน
ดูลำบาก
ต่อนะคะ
ไม่มีขายเดี๋ยวค่ะลูกสาว
ได้นะคะ
ชอบช้าง
ย่าในกระดาษอะไรอ่ะลูก
เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเวลาก็ กว่าจะไปถึงวัดอีก หาแว่นไม่เจอไม่ได้เอาแว่นมา เลยมองเลยดูไม่เห็นเลยว่า FC พิมพ์อะไรมาบ้าง เดี๋ยวจะเดินไปอยู่ รอตรงร่มก่อนนะคะ รอ ดูบรรยากาศ
บุษบาตากลมวายผมยาวเริ่มโตเต็มเศร้าเบ้าไม่พอใครใครใครอยากจะลิ้มลองนุสบาสวดทรงสวยเกินใคร
บ้าง
ให้เขาเดินให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งหรือใจเขาได้ฟังเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงกับตาที่ไหลเขาไม่รัก
เดี๋ยวเดิน ไหลไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวรอขบวนตามกันมาเพราะว่าขบวนไม่ต่อเนื่อง เดี๋ยวจะเดินไปถ่ายใกล้ๆคุณแพรรี่นะคะ ขอโทษนะคะขอเดิน บรรยากาศชุ่มชื่น <laughs> ข้างทาง คุณเอาน้ำให้ช้าง บรรยากาศเย็นสบายแล้วค่ะตอนนี้มาตรงนี้ คุณพ่อคุณแพรรี่ก็นั่งรถ เราจะถ่ายให้ดูตรงนี้นะคะ หนูก็หาไม่เจอน่ะหนูดูไม่ออกครับไอ้นี่เป็นกล้องของแม่แดงอ่ะแม่แดงให้ถ่ายคุณแพรรี่ คุณแม่ดวงจิตทักทาย FC หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คุณแม่ดวงจิตนะคะ
ทุกคน แม่ดวงจิตนะคะ
มาจากอุดร
มาจากอุดรค่ะมาด้วยกันค่ะ
คนถือกล้องก็อยู่ละหานทรายนี่แหละค่ะอยู่บุรีรัมย์ค่ะอยู่บ้านเดียวกับนักน้องฟอร์ด คุณแพรรี่เดินไปไหนแล้วยัง แม่รุณีกับแม่รุณีนั่งช้างกับใครกับแม่
แม่รุ่นนี้นั่งช้างกับใครไม่รู้อีกคน
ป้าเป็นป้านาคฟอร์ดน่ะชื่ออะไร
จ้าจ้าจ้า
พี่คน
ชื่ออะไร
ป้าอะไรเนาะลืมชื่อแก ป้าเหยงอะไร <laughs> ลืมชื่อแล้ว เดี๋ยวพาไปถ่ายดูแม่รุณีแม่นางแม่รุณี อยู่บนหลังช้างกับแม่แดง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ คุณแพรรี่ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะคะ ดีใจมากๆเลย ใครมาตอนนี้ก็ทันนะคะมาแห่นาคเพิ่งขบวนเริ่มแห่ออกจากบ้าน ยังไม่ถึงวัดอันนี้ถ่ายให้ดูคุณแพรรี่นะคะ อากาศร้อนไม่ได้เอาร่มมา ไอ้รถแห่เขาก็อยู่ข้างหลังเนาะ นางรำก็เลยรำเกินเนี่ยคุณแพรรี่สวยมากค่ะ น้ำมีน้ำนะคะ จับแล้วมันไม่ค่อยชัดนะ ส่วนช้างอีก5 เชือกไปแล้ว ขอบคุณมาพัดปิดให้พี่หน่อย ปิดกระเป๋าให้พี่หน่อย ช้างไม่ต่อเนื่องเนาะ เขาไม่เอารถมาไกลช้างเขากลัวช้างตื่นไงรถแห่ก็เลย เราก็เลยนะถ่ายให้ดูคุณแพรรี่ อากาศร้อนมากเลยค่ะแต่ก็ สู้ๆ อะไรสดอ่อยมือ แม่แดงจิตตันไรโอ้ อันจะไหนอันจะไร มันขบวนแห่ไม่ต่อเนื่องค่ะเพราะว่า ต้องรอให้ไปพร้อมกัน บรรยากาศหมู่บ้านบุญช่วยนะคะ มีหนองน้ำ หนองน้ำกลางหมู่บ้าน ให้ดูดอก ถ่ายคุณแพรรี่ให้ดูคุณแพรรี่อีกนะคะ พักรอก่อน พักรอตรงนี้ก่อน พักหายเหนื่อย พักรอขบวนก่อนใช่ค่อยไปพร้อมกัน เรามารอพักเหนื่อยรอขบวนก่อนนะคะ เพราะว่าขบวนไม่ต่อเนื่องค่ะ อันนี้ก็ ป้าของแพรรี่นะคะ ป้า อารี อันนี้ก็พ่อ แพรรี่ค่ะ ป้า วันนี้เหรียญโปรยทานเยอะมากค่ะ ประมาณ 4-5 หมื่นได้มั้งเหรียญโปรยทานเยอะมาก นี่พักเหนื่อย พักรอขบวนไอ้ช้างสุดท้ายของนาคฟอร์ดนะคะ เดี๋ยวให้ดูขบวนกำลังเดินมาแล้วค่ะ กล้องอาจจะสั่นนะคะ เพราะว่า นั่นค่ะขบวนสุดท้าย ช้างเชือกสุดท้าย จะเดิน ยุพินก็ FC นะคะ อ่ะ bye bye หน่อยค่ะ อันนี้ก็ FC อยู่ละหานทราย เหมือนคนถือกล้องก็อยู่ละหานทรายบุรีรัมย์แต่ว่า ถ่ายให้แม่แดงค่ะ เพราะว่าแม่แดง ไปขึ้นช้างแล้วก็เลยถือกล้องให้ ถ่ายให้ดูบรรยากาศ มันดีจะมีหนองน้ำเย็นๆนะ ถ่ายให้ดู ที่ พ่อนาค คุยไม่เก่ง <laughs> คุยไม่รู้จะคุยอะไรให้ดูเฉยๆ อ่านไม่ออกนะเนี่ย ถ้าไม่ใส่แว่น ไม่รู้เขาพิมพ์ว่าอะไรมั่ง
ยูก็มองไม่เห็น
ต้อง มองไม่เห็นเพราะว่า ไม่ได้แว่นมา แต่มันมีแว่นเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาพิมพ์ว่าอะไรมั่ง แว่นอยู่ไหนก็ไม่อยู่ไม่ได้เอาแว่นมาเหรอ
เอามาแต่แว่นนี่มองไกลอย่างเดียว
เหรอ
มองใกล้ไม่เห็น
ก็เลยไม่รู้ว่า FC พิมพ์อะไรมามั่งเราก็ คุยไปเรื่อยแต่ไม่ได้อ่าน ออสการ์ดูดีๆ
เดินมา เอาเดินไปเป็นเพื่อนกันนะเดี๋ยวพาไปดูนะคะ มาไปเป็นเพื่อนกันหน่อย นู่นนะ